สวัสดีครับท่านสมาชิก กรง DK0BANG0BON ไม่ได้ ทำ YouTube ลงให้ชมหลายวันแล้ว ครับเพราะช่วงนี้ โฮมนกนี่ก็ หายไปตัวหนึ่งคิดว่าชนนะ ปล่อยไปเมื่อวันเสาร์ที่แล้ว กลับมา9ตัวสุดท้ายที่กลับมา9ตัว แล้วก็มีเฉียวมา2ตัว นิ้วเป็นแผลตัวหนึ่งแล้วก็ข้อเท้า กระดูกแตกตัวหนึ่ง ยังบวมอยู่ ก็เป็นธรรมดาเลี้ยงนกต้องมีหาย ถ้าเลี้ยงนกไม่หายคือ คนเลี้ยงไม่เป็น เลี้ยงแล้วไม่ได้ปล่อย ก็จริงๆแล้วก็ไม่น่าจะไปชนได้เพราะว่า เราคิดว่าอากาศร้อนมันคงจะไม่ไปไหนปล่อยตอน 10 โมงเช้า แต่มันก็ไป หันมาปล่อยตอนเย็น คิดว่าคงไม่ไปละ กินข้าวกินปลาเสร็จมันก็ไป ครับ มันก็ เป็นเรื่องธรรมดาปกติเลี้ยงนก จะไม่ให้หายต้องเอาไว้ในกรงไม่ต้องปล่อย ครับ ส่วนการจัดการตอนนี้ก็คือชุดที่ บินเที่ยวได้แล้วนี่ ก็ไม่ให้ปล่อยละตอนนี้ไม่มีการปล่อย ปล่อยชุดเด็กๆที่เพิ่งขึ้นกรงมา ที่ยังไม่เที่ยว ปล่อยชุดเล็กไป ครับ ตอนนี้ก็ น้ำหนักตัวขึ้นกันเป็นแถวเลยจับดูแล้ว ยังไม่ได้ถ่ายพยาธิยังไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้น น้ำหนักตัวขึ้น ช่วงนี้แหละคราวนี้ปล่อยจะถ้าปล่อย ตอนบ่ายๆแล้วก็ไม่กล้าไปแล้วคราวนี้ น้ำหนักตัวมันเยอะ ครับวิธีแก้ ไม่ต้องรีบเร่ง เพราะต้องรอทำวัคซีน ช่วงนี้ไม่อยากให้นกไปสัมผัสกับนกข้างนอก ไม่อยากให้ไปกินน้ำข้างนอกไปค้างคืนข้างนอกกลับมาเอาโรคมาฝากพรรคพวก กักไว้ก่อน มีนกเก่าที่เตรียมแข่งใต้อยู่มีอยู่3ตัว มาไว้ข้างบน แล้วก็นกพันธุ์ ที่ หนักเกินไปอ้วนเกินไป เอาขึ้นมาลดน้ำหนัก2ตัว มีนกเก่าอยู่5ตัว ปีนี้นก สภาพของตัวก็ใช้ได้นะเริ่มจะถ่ายกันแล้ว ตอนนี้รอยาของพมรชัยอยู่ ยาถ่ายขน ยาฟอกเลือด ต้องใช้ทุกปียาฟอกเลือด ถ้าไม่ใช้ยาตัวนี้ก็ต้องใช้ใบมะขามแขก ต้มให้กิน10 วัน ก็มีห่วงบ้างตีนเปล่าบ้างปนกันไป ครับ หลังจากเลี้ยงนกข้างบนเสร็จนกแข่งก็มากรงเพาะลูกนก อีกวันสองวันจะต้องชำระสะสางกันแล้ว ขี้เยอะแล้ว ไม่พรุ่งนี้ก็มะรืนนี้ต้องเก็บกวาดขี้นก ได้เวลา ก็จะลงกรงได้ก็ทุ่มสองทุ่ม โอเคนะครับ